เห็นบ่พี่น้อง แพรวากับนี่นี่ ส่งของ ส่งปลา แวะส่งปลาก่อน เอ้ยแวะส่งของก่อน จังสิ เอ่อ ไปเอา ปลาครับผม จังสิไปเลือกปลา เนาะ นี่นี่ก็มานำ บอกให้ถ่าอยู่เทิงรถ กับบ่ถ่าพี่น้อง ธรรมดา เอ่อ ตาหน่อยส่งแฟตแฟต บัดนี้ มัน แพรว่าเลยว่าลองไปส่งเอ่ออิหยังก่อนนี่ เบสบ่อิหยัง อิหยังเขาเอิ้นอิหยังก็ เบสเอ็กเพรสบ่ อ่าก็ลองมาส่งมึง แพรว่าว่า มันก็ไวคือกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยว ส่งถึงสองหม่องละ พี่น้อง แต่ว่าเคอรี่อยู่เสลภูมิ ค่าส่งมันแพงครับผม แต่บ่ฮู้นะว่าที่อื่นมันจะแพงบ่ แต่ว่าอัน อันเบสเนี่ย เบสนี่กับอ่า แฟต กะราคาใกล้เคียงกันเนาะ กะสิบ่ฮู้คือกันเนาะก็ขอทำผิดพลาด ทางเทคนิคกะ <laughs> ขอโทษขออภัยไว้นำเนาะ อ่ะมาส่งของ เดี๋ยว กะสิ พาพี่น้องไปไปคัดปลา เนาะ พาพี่น้องไปคัดปลา นะเห็นมามาแล้ว ไปนะแม่ดีดี บอกให้ถ่ายอยู่รถกับบ่ถ่ายได้อยู่นี่ ไปเดี๋ยวไปคัดปลาต่อพี่น้อง สวัสดีครับ นี่ เอ้ย มีตาไว้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคัดปลาต่อครับ
นั่ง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  สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ปลาช่อน พาพี่น้องมาเบิ่งปลานี่ผู้ใดบ่เคยเห็นกางมุ้งให้ปลาเด้อพี่น้องเด้อ กางมุ้งให้ปลาพร้อม ปลาคอจ้าพี่น้องจ้า ปลาช่อน มีสินค้า สินค้าใหม่ ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ พี่น้องเคยกินบ่แซ่บคือกันเด้นี่ นี่ ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ค่ะ พี่น้องอยากได้บ่สั่งได้เด้อนี่ เนื้อปลานวลจันทร์จ้ะ อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ พี่น้องคะปลาช่อน มีแต่ตัวงามๆจ้ะ มีแต่ตัวงามๆตัวพอดีพอดีเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ตัวพอดีพอดีเลย อันนี้ก็เป็นปลาเสียม นี่นะพี่น้อง ปลาเสียม ปลาเสียมสวยๆเลย ตัวพอดีพี่น้อง ตัวพอดี ตัวบ่น้อยบ่ใหญ่เด้อ ตัวสวยๆ
เอาล่างนี่ได้บ่เอาล่างเอาล่างเขา
ปลาช่อนตัวสวยๆ อันนี้เพิ่งที่ลงตากเด้อพี่น้องเด้อ เขาต้องตากอีกอยู่ นี่เนื้อมันขาวๆสิเขาเพิ่งจะเอามาตาก เราเพิ่งจะเอามาตากนะคะ พี่น้อง พี่น้องอยากได้สั่งซอยแน่เด้อจ้าซื้อซอยแน่จ้า นี่กางมุ้งกางมุ้งให้ปลา จ้า กางมุ้งให้ปลา ตัวงามๆพี่น้อง พี่น้อง ตัวสวยๆมีแต่ตัว ตัวเป็นตาฮัก อันนี้ปลานวลจันทร์อยากได้ก็สั่งได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่ละ กิจวัตรประจำวันของเรา พอมีแดดเราก็มีปลา พอหน้าฝนเราก็เลิก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่ซอยซื้อซอยอุดหนุนจ้ะกะ ผู้ใดอยากได้กะ แชทไลน์เข้ามาสอบถามให้ได้เด้อ N E N E สองสี่สองหกหนึ่งเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อซอยอุดหนุนเนี่ยจ้าซอยอุดหนุนแม่ค้าเนี่ยจ้า ตากแดดตากนายซัวสีได้เด้อพี่น้อง ตัวสวยๆเด้อพี่น้องเลย ตัวงามคักปลาคอปลาคอปลาช่อน อันเพิ่งสิเอาตากเด้อพี่น้อง สวยๆสั่งได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งปลาข่อย อันนี้ปลาดุก ปลาดุกก็มีนะคะ อันนี้เป็นปลาดุกจ้า ปลาดุกงามๆ ปลาดุก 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 ผู้ใดอยากได้ สั่งได้จ้า พี่น้องจ้า มีปลาดุก ปลาค่อ ปลาขาว ปลาเสียมจ้าพี่น้อง อันนี้ปลาขาวจ้า ปลาขาวแห้ง ปลาขาวพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อจ้า นี่ปลาขาว ปลาขาวค่ะ ปลาขาว สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาขาว ปลาค่อ ปลาเสียม แห้งแล้วเด้นี่ แห้งดีคัก บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงว่า นี่ แห้งดี ปลาเสียมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ สั่งได้ค่ะ สินค้าของเรามีตากพร้อมส่ง บ่ทันได้พร้อมส่งดอก สิตากอีก ค่ะ เจ้าใดสั่งก่อนก็ส่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าใดสั่งก็ตามคิว นี่ สั่งได้จ้าพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาวเราก็ตาก ปลาสวยๆ ผู้ใดอยากได้สินค้าตัวใดก็แชทไลน์เข้ามาสอบถามแพรได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้จ้ะ บ่ว่าสิเป็นปลาเสียม ปลาค่อ ปลาดุก ปลาขาว สั่งเข้ามาได้จ้า เราขายเสมอ ปลางามงาม งามคือคนขาย <laughs> งามคือคนขาย งามคือคนซื้อ ปลาสวยๆ ปลาขาว เอาไปทอดกิน เอาไปทอดกินก็ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วเด้อพี่น้อง ทอดกินข้าว ทอดได้ทุกปลา สั่งข่อยแหน่เด้อพี่น้อง ข่อยอยากขาย ซอยข่อยซื้อแหน่จ้า ซอยข่อยซื้อแหน่ ข่อยอยากขาย <laughs> แม่ค้าบังคับเอาเด้ ปลาค่องามๆ อุ้ย งามคัก